สวัสดีค่ะ พบกับพี่หญิงและรถเข้าใหม่สภาพดีวันนี้ค่ะ ซึ่งสดสดร้อนๆนะคะ และมาใหม่วันนี้นะคะ พี่หญิงภูมิใจนำเสนอมากๆเลยค่ะ กับรถยนต์ Honda Accord คันที่จอดอยู่ด้านหลังพี่หญิงตอนนี้นะคะ ซึ่งคันนี้มีความพิเศษค่ะ เขาเป็น Honda Accord Generation ที่ 9 ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะ คันนี้เป็นรถยนต์ปี 2015 ค่ะ แต่ว่าสภาพยังกริบสุดๆ เลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวตามพี่หญิงมา confirm ทีละจุดค่ะ ว่ารถยนต์ Honda Accord Generation ที่ 9 รุ่น 2.0 EL นะคะ คันนี้จะมีสภาพที่น่าใช้แค่ไหนค่ะ เดี๋ยวเรามา confirm สภาพนะคะของรถยนต์ Honda Accord ปี 2015 คันนี้ค่ะ ว่าจะมีสภาพที่น่าใช้แค่ไหนนะคะสำหรับรุ่นของเขานะคะจะเป็นรุ่น 2.0 EL นะคะ ซึ่ง Accord ในขณะนั้นเนี่ยมีจำหน่ายอยู่ถึง 4 เกรดด้วยกันนะคะ เกรด 2000 และเกรด 2004 นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นเกรด 2000 ค่ะ รุ่น EL หรือที่เรียกว่าเป็นรุ่นท็อปของรุ่นเครื่องยนต์ 2000 นั่นเอง และในส่วนของ 2004 นะคะ ก็จะมีอีก 2 เกรดนะคะ ให้คุณได้เลือก ซึ่งวันนี้นะคะ พี่หญิงนำเกรด 2.0 EL หรือว่ารุ่นท็อปของรุ่น 2000 มานำเสนอให้คุณได้ดูกันค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ Accord Generation ที่ 9 ปี 2015 เป็นรถที่ถูกใช้งานมาแล้ว 5 ปีค่ะ แต่ว่าสภาพภายนอกของเขานั้นยังดูใหม่นะคะ และดูล้ำสมัยอยู่นะคะ และในขณะเดียวกัน Accord คันนี้นะคะ ก็ยังมาพร้อมกับความสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะที่ด้านหน้านะคะของรถยนต์ Honda Accord ค่ะ ว่าเขาจะมีการออกแบบด้านหน้าเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ อย่างที่พี่หญิงบอกนะคะ รุ่นนี้นะคะออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น และดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับไฟหน้าของเขานะคะมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมด้วยไฟ Daytime Running Light กระจังหน้าโครเมียมค่ะ ที่ให้อารมณ์หรูหราเป็นอย่างมากนะคะสำหรับรถ Honda Accord คันนี้ รวมไปถึงไฟตัดหมอกและคิ้วโครเมียมด้านล่างนะคะ ก็มีมาครบพร้อมนะคะ ซึ่งอุปกรณ์มาตรฐานเหล่านี้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่มาจากโรงงานนะคะ ผู้ใช้งานเดิมไม่ได้นำไปตกแต่งเพิ่มเติมหรือติดตั้งเพิ่มเติมค่ะ มา confirm กันที่ล้อแม็กและยางของเขานะคะสำหรับคันนี้นะคะ พี่หญิงต้องเรียนแจ้งก่อนว่าพี่หญิงยังไม่ได้เคลียร์สภาพนะคะ รถเข้าใหม่ พี่หญิงก็นำมา confirm เลย ดังนั้นนะคะ สภาพเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นตามในคลิปเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะที่ล้อแม็กนะคะล้อแม็กเป็นล้อแม็กติดมากับรถนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นลายล้อแม็กมาตรฐานของเขานะคะ ซึ่งดูแล้วจะหรูหรามากๆ เข้ากันกับสีบรอนซ์เงินที่เป็นสีของตัวรถของเขาณตอนนี้ค่ะสำหรับซีรีส์ยางนะคะอยู่ที่ 225/50 R17 ค่ะ และสำหรับปียางนะคะที่หุ้มแม็กมาตอนนี้นะคะคันนี้เปลี่ยนยางมาเรียบร้อยนะคะ เป็นยางปี 19 และแน่นอนนะคะสะพานยางก็ยังเหลือเต็มอยู่นะคะ คุณออกไปก็พร้อมใช้ได้เลย แค่พี่หญิงเคลียร์ความพร้อมนะคะ ในเรื่องของความสะอาดให้เท่านั้นเองค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างเช่นเดิม ซึ่งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่สร้างความปลอดภัย และหรูหราให้กับรถของคุณด้วยนะคะ รวมไปถึงมือจับเปิดประตูนะคะ ทั้ง 4 ด้านเป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับ central lock ด้านนอกนะคะ ซึ่งทำงานร่วมกันกับกุญแจ smart key ค่ะ อันนี้ก็จะสร้างความสะดวกสบายนะคะ เวลาที่คุณจะล็อกรถและปลดล็อกรถกันด้วยนะคะ ถัดมาด้านหลังค่ะ ห้องสัมภาระท้ายนะคะ เป็นห้องสัมภาระท้ายที่มีความกว้าง สามารถวางสิ่งของและสัมภาระต่างๆ ได้มากมายเลยทีเดียวค่ะ ไฟท้ายนะคะ ตกแต่งด้วยไฟท้ายแบบ LED ค่ะ ซึ่งดูโดดเด่นและล้ำสมัยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพี่หญิงจะพาทุกท่าน confirm ในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพความพร้อมพร้อมทั้งกำลังเครื่องของเขาค่ะ ว่า Accord Generation ที่ 9 ปี 2015 คันนี้ มีสภาพความพร้อมและมีกำลังเครื่องยนต์ขนาดไหนนะคะ เรามาดูกันนะคะที่สภาพความพร้อมนะคะของหน้าห้องเครื่องยนต์ อย่างที่ได้เรียนแจ้งไปนะคะว่าคันนี้เนี่ยพี่หญิงยังไม่ได้เคลียร์สภาพความพร้อมนะคะ หรือความสะอาดหน้าห้องเครื่องยนต์เลยนะคะ เนื่องจากว่าได้มาสดๆร้อนๆนะคะ ดังนั้นแล้วอาจจะมีรอยเลอะเปรอะเปื้อนเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ถ้าหากคุณรับเป็นคันนี้ไปนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ พี่หญิงจัดการให้เรียบร้อยนะคะ และเนียบเลยทีเดียวค่ะ มาดูกันนะคะที่ความพร้อมของหน้าห้องเครื่องยนต์นะคะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ครบถ้วนนะคะคันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ พี่หญิงจะนำไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้คุณก่อนส่งมอบอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ อันนี้สำคัญนะคะ พี่หญิงขออนุญาต confirm ตรงนี้เลยค่ะ ว่าคันนี้ปลอดอุบัติเหตุนะคะ เนื่องจากว่าพี่หญิง confirm ในทุกๆ จุดน็อตทุกๆตำแหน่งนะคะ ไม่มีการขยับนะคะ ดังนั้นชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆ ย่อมไม่มีการถูกถอดไปทำสีนะคะ พี่หญิง confirm ว่าคันนี้ปลอดอุบัติเหตุ 100% นะคะ และนอกจากนี้นะคะในส่วนของคานหน้าก็ยังเป็นคานหน้าเดิมค่ะ ไม่งอค่ะ คันนี้ไม่มีอุบัติเหตุการชนหน้ามา ส่วนในเรื่องกำลังเครื่องยนต์นะคะ คันนี้มีความพิเศษมากๆ รุ่นนี้นะคะ รุ่นปี 2015 เนี่ย Accord Generation ที่ 9 สามารถเติมน้ำมัน E85 ได้ เติมทุกครั้งประหยัดทุกครั้งใช้นานๆประหยัดตังค์ ดังนั้นคุณซื้อคันนี้ไปราคาดีและแถมยังระยะยาวเนี่ยมีความคุ้มค่าในเรื่องของการใช้พลังงานเชื้อเพลิงด้วยนะคะ ซึ่งเครื่องยนต์คันนี้อยู่ที่ 2,000 ซีซีนะคะ เป็นเครื่องยนต์ Single Overhead Camshaft iVTEC นะคะ 4 สูบ 16 วาล์วนะคะ แรงม้าของเขาอยู่ที่ 155 แรงม้า อัตราเร่งดีเยี่ยมนะคะ ทั้งในเมืองและนอกเมืองเลยทีเดียว และนอกจากนี้คันนี้ยังมาพร้อมกับปุ่ม Econ Mode นะคะ ซึ่งทำให้คุณมีความประหยัดน้ำมัน ซึ่งการใช้ Econ Mode เนี่ยพี่หญิงแนะนำให้ใช้ในเมืองนะคะ จะได้ความคุ้มค่ามากๆเลยทีเดียวค่ะ เรามา confirm สภาพภายในนะคะของรถยนต์ Honda Accord Generation ที่ 9 ปี 2015 เครื่องยนต์ 2.0 EL คันนี้ค่ะว่ามีสภาพความพร้อม และมีสภาพที่น่าใช้แค่ไหนนะคะสำหรับรถยนต์รุ่นนี้นะคะ เป็นการออกแบบนะคะ สีภายในตามสีภายนอกของตัวรถนะคะ ถ้าสีภายนอกของตัวรถเป็นสีบลอนด์เงิน สีขาวนะคะ ภายในเขาจะออกแบบเป็นสีดำนะคะ ซึ่งเน้นอารมณ์สปอร์ตนะคะ แต่ในขณะเดียวกันการตกแต่งในบางจุดนะคะ ก็ยังจะมีลายไม้นะคะ ซึ่งสร้างความหรูหราให้กับรถ Accord อยู่ด้วยนะคะ เนื่องจากว่ารถ Accord เนี่ยเน้นความสปอร์ตหรูนะคะ ดังนั้นเขาก็จะมีทั้งความสปอร์ตและความหรูหราปนอยู่ในคันนี้เลยทีเดียวค่ะ สภาพของเบาะเขานะคะ พี่หญิง confirm สภาพกันนิดนึงค่ะ สภาพอยู่ที่ประมาณเกือบ 90% เลยทีเดียวนะคะ ยังมีความใหม่นะคะ และมีความน่าใช้งานอยู่นะคะ เบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังคุณภาพดี คุณสามารถนำไปใช้งานต่อได้อีกยาวนานเลยทีเดียว การออกแบบคอนโซลหน้าแดชบอร์ดนะคะ และอุปกรณ์ต่างๆ ภายในห้องโดยสารนั้นออกแบบได้มีความลงตัวนะคะ และสามารถใช้งานได้ง่ายดายมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ ซึ่งพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนี้จะสามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ของตัวรถคันนี้ได้อย่างครบครันเลยทีเดียว รวมถึงมาตรวัดของเขานะคะ มาตรวัดที่อยู่ด้านหน้าของผู้ขับขี่นั้น สามารถมองเห็นและมองอย่างสบายตา ซึ่งจะมีประโยชน์เวลาที่คุณขับขี่ในตอนกลางคืนนะคะ ซึ่งจะทำให้คุณขับขี่ในเวลากลางคืนได้สบายตามากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับในส่วนของตัวมาตรวัด ซึ่งมาตรวัดลักษณะนี้เขาเรียกว่ามาตรวัด TFT นะคะ ในส่วนของตัวแอร์นะคะเป็นแอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายขวานะคะคุณสามารถเลือกการตั้งค่าอุณหภูมิได้นะคะทั้งเฉพาะในส่วนของผู้โดยสารหรือผู้ขับขี่ได้แยกกันได้เลยนะคะคอนโซลตรงกลางนะคะตกแต่งด้วยลายไม้นะคะและมาพร้อมกับปุ่มนะคะที่ช่วยในการเปิดปิดนะคะม่านหลังไฟฟ้านะคะอันนี้ก็จะช่วยบังแสงแดดนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เข้าสู่ห้องโดยสารภายในตัวรถคันนี้อุปกรณ์ต่างๆนะคะทุกๆจุดสามารถใช้งานได้ปกติและสามารถใช้งานได้ดีค่ะคุณสามารถที่จะออกไปและนำไปใช้งานต่อได้อย่างสบายใจเลยทีเดียวละค่ะ ถ้าอยากจะให้พี่หญิง confirm สภาพซ้ำตรงไหนแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะตาม Line @ubp และ 052 ค่ะหรือว่าจะโทรมาสอบถามสภาพรถยนต์กับพี่หญิงโดยตรงเลยก็ได้นะคะหรือว่าจะทัก inbox Facebook เข้ามาก็ได้ค่ะเพื่อที่จะสอบถามข้อมูลของรถคันนี้เพิ่มเติมค่ะ รอชมนะคะว่าใน vlog หน้าพี่หญิงจะนำรถเข้าใหม่สภาพดีคันไหนมา confirm และมานำเสนอให้คุณได้ดูอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ